ปรากฏว่า บ่ายสองบ่ายโมงกว่าก็มาแถลงเที่ยงเที่ยงแถลงให้สัมภาษณ์สื่อหลังจากนั้นก็ทำกิจกรรมต่อสี่โมงเย็นนะ
อา
เหยียบกับระเบิดช่วงบ่ายโมงบ่ายสองยังพูดถึงเรื่องของทุ่นระเบิดพูดถึงแนวทางในการที่จะเก็บกู้แม้กัมพูชาจะขอยกไปพูดคุยในวงประชุม
เกิด
จี บี ซี ครั้งต่อไป แต่เหยียบ
อืม
กับระเบิดแบบนี้
ค่ะ ก็สูญเสียอีกแล้วนะ
ซึ่ง
สูญเสียอวัยวะอีกแล้วสำหรับทหารหาญของเรานะ ของฝั่งไทยค่ะ ก็นับว่าเป็นท่านที่ หก แล้วนะคะพี่
ท่านที่หกนะฮะท่านที่หกจากการเหยียบกับระเบิด
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่านับเรื่องภารกิจของการลาดตระเวนเนี่ยก็คือการละเมิดการไปวางใหม่นี้จะนับเป็นท่านที่ห้า
อืม
ส่วนหมวดมุกนะฮะวันที่ยี่สิบแปดเขาจะเป็นภารกิจของการไปฝ่าตะลุยแนวในการสู้รบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ ก็ยังไงซะอนุสัญญาออตตาวาทั้งสองประเทศนี้ก็ลงนาม ห้ามมี
อืมทุ่นระเบิด
นะฮะ ห้ามมีห้ามใช้ห้ามมีห้ามเก็บห้ามใช้ต้องเก็บกู้เท่านั้น แต่วันนี้นอกจากจะไม่เก็บกู้นอกจากจะมีมีเสร็จแล้วยังเอามาใช้
อืม
แล้วก็ไม่เก็บกู้แล้วก็ไปขอรับเงินบริจาคจากต่างประเทศเพื่อเป็นการสนับสนุนอันนี้หลายๆสิ่งอย่างที่
อ่าโอเคนะครับมาแล้ว นะครับก็
ต้องติดตามแล้วก็ต้องพูดคุยกันส่วนภารกิจของ
อันนี้เดี๋ยวเราก็
คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้
อันนี้เป็นเครื่องทดสอบเบรกนะครับเราก็ลองส่งดูนะครับ
ทหารไทยเหยียบกับระเบิดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเมื่อคืนก็แข็งแกร่งมาก
ค่ะ
นะฮะไปลุยจับบ่อนเป็น้การต่อเนื่องอย่างแข็งขันเหมือนกัน
อันนี ข้อมูลตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับ
ที่หลายคนมองว่า
เสร็จแล้วกดปุ่มพิมพ์นะครับ
โอ้โห สถานการณ์ประเทศชาติบ้านเมืองมันมีเรื่องใหญ่เยอะมาก
สังเกตนะครับตัว เครื่องหมายถูกเนี่ยจะต้องอยู่ที่ Sang Image
แต่ภารกิจการจับบ่อน นะห รือภารกิจติดตามเรื่องเขากระโดงท่านก็ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้เลื่อนลาวันสองวัน
บีดับเบิลยูคือ ขาวดำนะครับถ้าไปอยู่ที่ Color เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็จะยุ่งหน่อยนะครับ
เดี๋ยวจะได้มาติดตามหลายๆเรื่องกันนะฮะ
อ่ะ
ค่ะ
ไปดู
วิธีการตรวจสอบให้ทำแบบนี้นะครับอ่ะสังเกตจะมีกรอบเรืองโผล่ขึ้นมานะอีกทีนะนะครับสมมติว่าเราเปิดโปรแกรม
เรื่องของพลทหารที่ เหยียบกับระเบิดแล้วสูญเสียขาด้านขวาไปนะครับ เมื่อวานนี้ที่ได้เห็นช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะฮะ
ค่ะ
สี่โมงเย็นเสร็จนะครับเอาตัวมาที่โรงพยาบาลพนมดงรักแล้วก็ refer ต่อมาที่
เปิดโปรแกรมทดสอบเบรกขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรมทดสอบเบรกขึ้นมาก็ เป็นรูปโลกนะครับ
โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
เสร็จแล้วมันจะเชื่อมต่ออ่ะเสร็จแล้วกดโอเคเข้าไป
บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ปึ๊บนะครับเสร็จแล้วไปกดที่ปุ่มค้นหาข้อมูล
ที่ศูนย์ความเชี่ยวชาญอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีข้อมูลอยู่วันนี้ตรวจไปหนึ่งคันนะครับเราก็ไปที่อ้าวนะครับ
พลทหารอดิศรป้อมกลาง นายทหาร
อันนี้คือสาเหตุ
พลทหารสังกัด
คือที่ผมไม่ค่อยชอบใช้ AnyDesk
กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่
นะครับเพราะว่า
สามหลังจากที่เหยียบกับระเบิดวันนี้ก็มีทั้งญาติมีทั้งผู้บังคับบัญชาก็เดินทางมาเยี่ยม
มันต้องรอ นับ นะครับนับ นับถอยหลังหนึ่งร้อยวินะครับ
ให้กำลังใจหลังจากที่ refer มาตั้งแต่เมื่อวาน
ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
โดยนายไหลป้อมกลางและนางสาวลักษณ์ป้อมกลาง พ่อและแม่ของพลทหารอดิศรพร้อมด้วยภรรยาและลูกสาววัยสามขวบญาติพี่น้องค่ะ เดินทางเข้าเยี่ยมพลทหารอดิศรโดยนางสาวลักษณ์ป้อมกลางให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
รอสักครู่นะครับรอสักครู่อ่ะระหว่างนี้นะครับพาไปดูตัวนี้ก่อนนะครับ
บอกว่ามาเยี่ยมและให้กำลังใจลูกชายเบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับลูกชายค่ะเพราะว่าเหนื่อย
อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับเราก็ไปคลิก
ผู้สัมผัสยังไม่ได้คุยผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่เห็นบอกว่าได้นำผ้าถุงสบาย
นะครับ อ่ะอันนี้ผมกดเมื่อกี้ผมกดส่งมาแล้ว นะครับ ถ้ากดส่งมาแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะมาแล้วนะครับตัว
เขียนว่าไว้ให้กับลูกชายเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยคุณสาวลักษณ์ค่ะก็บอกว่าก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยซึ่งลูกชายถูกระเบิดถึงหนึ่งครั้งขณะที่รบกันซึ่งตอนนั้นเพื่อนลูกชายที่เป็นทหารแนวหน้าได้เสียชีวิตก็ทำให้ผ้าถุงของลูกชายที่หายไป
Capture ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับถ้าเราดับเบิลคลิกดูนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกดูเนี่ยเราก็จะเห็น นะครับเราก็จะเห็นว่า เขา อันนี้ขยายได้ไหม
และลูกชายโทรศัพท์มาหาตนแล้วบอกว่าผ้าถุงหายแล้วนะแม่
เหมือนจะได้โอเคนะครับ ก็ลูดปื๊ดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับอ่า
ผู้สื่อข่าวถามอีกค่ะบอกว่าอ้าวได้บอกลูกสาวของพลทหารอดิศรหรือยัง
แบบนี้นะครับ
นางสาวลักษณ์ว่ายังไง
เราเราเข้าไปดูนะครับนี่คือผลเบรกที่ส่งมานะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราค่อยอธิบายสมมุติว่า
ประมาณสองมัน ญาติ ของใกล้ๆที่
ไฟล์เนี่ยถูกลบไปแล้วเบรกส่งมาตัว capture ก็จะโผล่ขึ้นมาถ้าโผล่มาแบบนี้เนี่ย
สี่ห้าพัน
ยังไงก็รับได้ นะครับก็ไปลองรับดูเลยก็ได้ระหว่างนี้นะครับก็ไปทดสอบ
ยังยังยังจ้ะ เขายังบอกดี เพราะว่า
อ
ยัง
ลองดูนะครับเราก็
ต้อง
ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็เลือกสมมุติเราเลือกเราก็เลือกเป็นรอยหนึ่งเลือกเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะครับใส่
เขาบอกตาย
วันจดทะเบียนให้เรียบร้อยอันนี้ผมใส่มั่วไปนะนะครับเพื่อความรวดเร็ว
ชุดก่อนที่ว่า มี
นะครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำหนักเข้าไป
ช่างอยู่
นะครับใส่น้ำหนักเสร็จปุ๊บตัว ระบบห้ามล้อเนี่ยนะครับตัวรายการตรวจที่หนึ่งเนี่ยก็จะกดรับค่าพอกดรับค่าปุ๊บมันจะเข้าไปอ่านอ่ะเกิดการผิดพลาด
เคยดู รู้จักว่าเขาล็อกได้ ที่ว่าเพื่อนก็ตายชุดก่อน
เกิดการผิดพลาด
ชุดนี้ไม่ ชุดนี้ผ้าถุงหาย
ทำไมรับไม่ได้ ดูซิตั้งค่า
โทรมาหาแม่ว่าผ้าถุงหายแล้วเด้อแม่
ปุ๊บ โอแผ่นหนึ่ง ไฟล์รูปรถยนต์ capture รถขนส่ง ไฟล์รูปทดสอบเบรกรถยนต์อ่า อันนี้ต้องเป็นหนึ่ง capture หนึ่ง เบรกหกสิบสี่แล้วก็กด save นะครับ ไฟล์มาแล้ว ไฟล์มาแล้วเดี๋ยวเราเปิดเทียบก่อนนะครับ เปิดเทียบกัน เท่ากันหมดเลยนะครับถ้าไม่ได้จริงๆแสดงว่า
บอกพ่อเขา
ต้องครอบค่าใหม่
พ่อไม่สบาย
นะครับเดี๋ยวลองรับลองรับดูอีกทีก่อน
จะ
นะครับ
บอกเลยว่า
ลองดูก่อน
พ่อไม่สบายเป็นไข้อยู่โรงพยาบาล
นะครับ กดปุ๊บตรงนี้แล้วก็เลือกจังหวัด
ภาวนาพ่อ พ่อไม่สบาย
เลือกรอยหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เสร็จแล้วเลือกตรงนี้
กับพลทหารอดิศรเนี่ยก็มี มีนั่นคือภรรยานะครับแล้วมีลูกสาว
นะครับเสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้เลือกตรงนี้แล้วก็เลือก
อีกคนสองสามขวบ
ใส่
ก็เดินทางมาเยี่ยมคุณพ่ออันนี้ฟังเสียงบรรยากาศครับ
นี้เข้าไปแล้วก็กดรับปุ๊บ อ่าเกิดการผิดพลาด ทำไมเกิดการผิดพลาด ตำแหน่ง โอ ซี อาร์ ไม่ตรงหรือเปล่า ทดสอบอ่านค่าทั้งหมด นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าอ่านค่ามาไม่ได้ นะครับก็แสดงว่าเป็นที่ นะครับ เป็นที่ต้องครอบค่าใหม่ นะครับ ตัวอย่างนะครับอันนี้ผมกลับมาที่เบรกแป๊บหนึ่งนะครับถ้าผมกดส่งเข้าไปปุ๊บ
ก็เป็นภาพบรรยากาศหลังจากได้เข้าเยี่ยมแล้วนะคะ
สังเกตมุมขวานะครับมุมขวาจะมีกรอบเรืองๆนะครับกดปริ้นปุ๊บจะมีกรอบโผล่ขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะวิ่งไปที่คอมพิวเตอร์เบรก
ไม่มีอะไรที่จะ ได้พูดนะ แม่ ภรรยาญาติ
นะครับแสดงว่าตอนนี้มันส่งมาได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่าที่ได้สองพัน
ที่ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ เกิดความสูญเสียคือเสียอวัยวะ
หนัก
ก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แต่ว่าความความเสียใจความรู้สึกความในใจของคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้
เบรกซ้ายเบรกขวาสี่ ห้าหก เจ็ด
แต่ลึกๆแล้วท่านก็บอกว่าภูมิใจนะที่ลูกชายได้ทำหน้าที่
แปด
เช่นเดียวกับคุณไหลป้องกลางค่ะบิดาของพลทหารอดิศรก็ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าตอนนี้พูดไม่ได้แต่ก็ดีใจมากที่ลูกได้ทำหน้าที่แนวชายแดนรักษาประเทศไทยของเรานะคะ
ปึ๊บ ปึ๊บ เราปิดโปรแกรมไปก่อน อันนี้
แล้วก็ถามบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยกับลูกชายหรือเปล่าให้ระมัดระวังตัวในการปฏิบัติหน้าที่คุณพ่อว่าอย่างไรบ้างคะ
ปึ๊บ เวอร์ชันสิบเอ็ด
มีแล้วครับตอนนี้ก็ ธรรมดาเนาะลูกก็แต่ดีครับ
ปึ๊บ
แต่ก็ดีใจมากครับ ที่ลูกทำหน้าที่
ปึ๊บ
เสียใจรักษาประเทศไทยเรา ครับ ที่พลทหารที่รับบาดเจ็บหรือการที่ทำงาน ไม่อยู่ที่ตรงนี้ไม่ได้ให้กำลังใจคนทหารที่ยังอยู่อยู่นะเออของเราแต่ ถึง
นะครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับลองรับเสียงดูนะครับลองรับเสียงดู
แต่ว่าจะอยู่ผมให้กำลังใจทุกคนครับเป็นที่เป็นทหาร หรือว่าไม่ครับผมเข้าไปที่สองผมก็ให้กำลังใจแล้วครับ ผมใจ
อ่ะมาแล้วนะครับถ้าเป็นแลนนะครับกดปุ๊บจะมาปั๊บอันนี้เขาเชื่อมแบบ
ครับผมใจมากครับ
ไอ เอส โอ สามสิบสองนะครับมันจะช้านิดนึง
ยังครับมีว่าท่านโทรไปประมาณนาที
นะครับอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเวลามันหนีเนี่ยเราให้มาดูตรงนี้
เขาผมจะเขา ใจลูกสบายดีเราก็
นะครับตรงตั้งค่าตรวจสภาพนะครับตั้งค่ามาตรฐาน
สบายใจ โทรไป ประมาณสองทุ่ม
นะครับตรงนี้ของเบรกเนี่ย
แต่โทรไปพอกันทำงานมาถามจาก
เบรกเนี่ย เราก็เลือกเป็นโอซี
ลูกสบายสบายใจ
อาร์นะครับถ้าเป็นแลนก็คือแสดงว่ามีโปรแกรมรับ
ครับ
นะครับเสร็จแล้ว
แต่มาวันนี้ก็เป็นห่วง
สิ่งที่สำคัญก็คือตรงตำแหน่งรับรูปภาพเนี่ยเรากำหนดโฟลเดอร์ให้ดี
แต่ทีนี้แต่ก็ดีใจที่ลูกเราได้เป็นทหาร
นะครับให้ดี
ได้รับส
แล้วก็ ผลนะครับผลที่ส่งของรูปรถยนต์เนี่ย
ครับแต่ก็เรา
จะเป็น Capture เฉยๆถ้าเป็นพรบขนส่งเนี่ยจะเป็น Capture หนึ่ง
อันนี้ก็คือไม่รู้ พ่อแม่เราดูแลพี่น้อง
นะครับส่วนไฟล์สอบเทียบจะชื่อ Calibrate Value นะครับ
ก็มีอะไรอยู่แต่ว่ามาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เรา
Calibrate Value
มีลูกหนึ่งคน ตัวเล็กประมาณสามสามปี
ไฟล์ตรวจสอบ
ลูกผู้หญิง
ไฟล์ตรวจสอบ
ยังยังไม่ทันรู้เรื่องเลย
ตรงนี้ที่จริงตรงนี้ผิดนะครับตรงนี้ต้องเป็นต้องเป็น calibrate value นะครับ
อันนี้ผมก็ไม่รู้กันนะครับแต่ก็จะช่วยเหลือเรา
รถยนต์ ต้องเป็น calibrate value
แต่จะมีความคนนะ
นะครับ calibrate value
ครับจิตหัวใจของความเป็นพ่อนะ
จุดทิป นะครับ
ท่านผู้ชม
แสดงว่าต้องมีคนไปเปลี่ยนอะไรแน่ๆเลย
เรา เป็นทายชาติทหาร ภูมิใจที่ลูกได้ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย
นะครับ เสร็จแล้วก็กดเซฟเข้าไป
แม้ว่าลูกจะประสบเหตุ
นะครับ เราลองเปิดปิดใหม่นะครับ
ต้องสูญเสียขาก็เป็นกำลังใจให้กำลัง ใจทหารทุกนายทั้งคนที่ประสบเหตุเช่นเดียวกับลูกหรือแม้แต่คนที่ต้องประจำการอยู่หน้าแนวทั้งหมด
double click ตรงรูปนี้มันจะเช็ค วีสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูใหม่ นะครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจแม่ทัพภาคที่สองด้วย
ปุ๊บเข้าไปดูที่ตั้งค่าตรวจสภาพนะครับตั้งค่ามาตรฐาน
ค่ะ
ตัวของ
นะครับ
ท่านก็ให้กำลังใจทั้งหกคนเมื่อสักครู่เราพูดถึงหกนายนะครับ
รถยนต์ นะครับ
ค่ะ
ไปดูในรายส่วนทางนี้ก็จะมีทางผู้บังคับบัญชา
calibrate นะครับ calibrate value L U E นะครับผิดนะครับสะกดผิด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะลงมาเยี่ยมอย่างเช่น
นี่ต้องเป็น L
ท่านผู้อำนวย การองค์การทหารผ่านศึก
V A L U E ต้องเอารูปนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะลงมาดูในสิทธิ์นะทั้งการรักษาสิทธิ์ทั้ง
เราก็ copy มาเลย นะครับ
จะ ควรจะได้หรือภารกิจการงานต่อหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็จะคล้ายๆกับกรณีท่านอื่นๆ
Rename นะครับ Copy มาเลยนะครับ Copy มา
นะครับท่านอื่นๆตอนนี้มีหกท่านนะ
นะครับ
ที่เป็นทหารไทยที่
calibrate value ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวสอบเทียบนะครับผลเบรกจะถูกส่งมาจากคอมพิวเตอร์เบรกจะชื่อว่า capture
เหยียบกับระเบิดนะของกัมพูชา ก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเต็มจอก็ได้นะจะได้เห็นชัดๆสิบหกกรกฎาคมยังไม่เริ่มยิงนะ
นะครับตรงนี้เราก็ตั้งตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ
เริ่มยิงกันเนี่ยเริ่ม ปะทะวันที่ยี่สิบสี่
calibrate value ตรงนี้ drive C เป็นแบบนี้แล้วก็เซฟเข้าไป
สิบหกกรกฎาคมพลธนภัทรหวีวันเหยียบกับระเบิดบริเวณช่องบก
นะครับ ทำไมเขาต้องทำให้ยุ่งยากนะครับก็คือพรบรถยนต์เนี่ยมันจะใช้คำว่า capture นะครับ
สูญเสียขาซ้ายตอนนี้อยู่ที่ โรงพยาบาล ที่อุบลราชธา
ใช่นี่คือท่านแรกเลย
ตัว
ท่านแรกเลยนะ
ผลนะครับสอบเทียบเนี่ยจะใช้ calibrate นะครับ
หลังจากนั้นมา นะยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับจ่าสิบเอกพิชิตชัย
ส่วนของพรบขนส่งเนี่ยจะใช้คำว่า capture หนึ่งกับ calibrate value หนึ่ง
บุญชูราช นะอันนี้ที่ช่องกลาง
นะครับ แค่นั้นเอง
สูญเสียขาขวาครับแล้วก็เริ่มยิงกันยี่สิบสี่
นะครับคือเรามีสองพรบ นะครับอ่ะ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ารับค่าได้ไหมนะครับแต่ว่าผมเหมือนผมเห็นจุดผิดอยู่อันหนึ่ง
เริ่มยิงกันวันที่ยี่สิบสี่ ถัดมาในภารกิจวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการเจรจา
นะครับถ้ารับได้คือได้นะครับถ้าไม่ได้ก็เข้าไปแก้นะครับอ่ะ
ร้อยตรีเกียรติวงศ์
เป็นประโยชน์กับคนที่มาดูตอนหลังนะครับก็จะเจอหลายปัญหาเลย
ถาวรนะครับหรือว่าหมวดมุกนะฮะอันนี้เหยียบกับระเบิดที่ปราสาทตาควาย
นะครับ เราจำเป็นต้องใส่ข้อมูลพวกนี้ให้ครบนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ครบเนี่ย
นะสูญเสียขาขวาซึ่ง ใกล้กับใบหน้าของพลอดิศร
โปรแกรมจะไม่แสดง
เพราะอันนี้ปราสาทตาควายขยับไปทางเนินสามห้าศูนย์แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ปราสาทตาควายกำลังจะเดินขึ้นไปนะปราสาท
ระบบการแสดงผล ห้ามล้อนะครับ แล้วก็ซี โอ กับ เอช ซีแล้วก็เสียง นะครับเดี๋ยวลองดูว่ามาไหม
หมวดบุ๊กใช่ไหมคะ
นะครับ
ยี่สิบแปดส่วนเก้าสิงหาคมอีกท่านหนึ่งค่ะจ่าสิบเอกธานีพาหานะคะนี่สูญเสียขาซ้ายค่ะเหยียบกับระเบิดค่ะช่วงบริเวณรอยต่อโดนเอาปริศนาศรีสะเกษค่ะและ
โอเคนะครับมาหมดนะครับ ลองรับเสียงดูหนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอเคมานะครับ
สิบสองสิงหาคมค่ะสิบเอกธีรพล
ซีโอ นะครับซี โอ กับเอชซีนะครับมานะครับ
สูญเสียขาซ้าย
เกียร์ขันตี
ค่ะท่านนี้ท่านบอกว่าไม่ได้ไปลาดตระเวนแค่วันเดียวเขากลับมาลาดตระเวน
โอเคมานะครับอ่ะ นะครับสรุปนะครับสรุปหนึ่งนะครับหนึ่ง
ไปทุกวันจุดนี้เว้นวัน
เที่ยว
เราดูก่อนนะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย
เดียววันนั้นวันเสาร์ภารกิจเมื่อวันที่สิบสอง
ค่ะ
ตรงรูปนี้มีสัญลักษณ์อะไรประหลาดโผล่ขึ้นมาไหม
สิงหาจึงมา วันที่สิบเอ็ดนาฬิกาก็เลยเว้น
นะครับเราคลิกขวาไปที่ Open Network ไปที่
วัน
Sharing นะครับอันกลางนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ก็ตามล่าสุดค่ะพลทหาร
on ทั้งหมด ตรง Password ให้ off ไว้นะครับอ่ะ
อดิศรป้อมกลางนะคะเมื่อวานช่วงเย็น
อันที่สองนะครับเราเข้าไปที่
หนึ่งสามห้าศูนย์ที่ปราสาทตาควาย
คอมพิวเตอร์ดูว่ารูปคนเนี่ยมีไหมนะครับถ้าไม่มีคลิกขวาไปที่ Sharing ไปที่ Advanced
มีความคืบหน้ามาจากโรงพยาบาลด้วยนะครับ ทางด้านของ แพทย์ที่รักษานะครับนายแพทย์นาวินอันทรักษา
นะครับคลิก Advanced อีกทีนึงติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้คลิก
หัวหน้ากลุ่มงานศัลยกรรมโรงพยาบาลสุรินทร์
Permit นะครับคลิกถูกให้หมด นะครับ แล้วก็ตอบโอเคไปนะครับ
ก็เป็นแพทย์ผู้ทำการรักษาและก็
จากนั้นนะครับเข้าไปแชร์โฟลเดอร์ชื่อว่า Printer Part นะครับ
ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการ
สังเกตว่า Printer Part เนี่ย
รักษา
ใช่ค่ะเรื่องของอาการนะคะหลังจากต้องสังเกตอาการในห้อง
แล้วก็คลิกขวาไปแชร์นะครับไป
ไอ ซี ยู อย่างใกล้ชิดอย่างน้อย
Specific นะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่ม everyone กับ get นะครับ
ก็จากการผ่าตัดเมื่อคืน
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอ่ะก็เสร็จนะครับ
พลทหารอดิศรนะครับดู
เสร็จแล้วเราก็ทดสอบดูวิธีการทดสอบเนี่ยเราก็ลบ ลบตัวนี้ทิ้งนะนี่ผมลบให้ดูนะมันจะเหลือแค่นี้
จะเก็บ
แล้วผมก็ไปเปิดโปรแกรมทดสอบเบรกนะครับ
ก็
สมมติว่าผมทดสอบเบรกตัวนี้ผมกดส่ง นะครับ แล้วก็กดส่ง ตอนกดส่งเนี่ยจะกรอบเรืองๆโผล่ขึ้นมาอีกทีนะครับ
มีสะเก็ดระเบิด
กดส่งปุ๊บจะมีกรอบเรืองๆโผล่ขึ้นมา เป็นว่าส่งได้นะครับอ่ะนะเห็นไหม capture มาแล้วนะครับ เราดูว่าภาพมันซ้อนกันสองภาพไหมเรา double click เลย
ที่ปกติ
นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มลูกศรขวากับซ้ายนะครับมองผมให้ทันนะ
ต้อง
สังเกตว่าสองไฟล์เนี่ยมันคนละไฟล์กันเห็นไหมดูที่หัวตรงเมาส์นะครับ มีคำว่า capture กับ calibrate นะครับ เทคนิคของ โอ ซี อาร์ ก็คือเอาภาพสองภาพเนี่ย นะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนะเปลี่ยนภาพเนี่ยให้เป็นตัวเลขจริง นะครับสังเกตนะถ้ามันทับกันสนิท ถ้ามันทับกันสนิทมันจะอ่านค่าได้เป๊ะเลยนะครับมันจะอ่านค่าได้เป๊ะเลยถ้ามันทับกันไม่สนิทนั่นคือมันจะอ่านค่าได้ผิดเพี้ยน
นายแพทย์นารินทร์ธนวัฒน์สารนะคะผู้ที่ทำการผ่าตัดค่ะพลทหารอดิศรขณะเดียวกันแพทย์หญิงกฤษณาทองศรีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะก็กล่าวชี้แจงฝ่ายสำรองเลือดว่าทางโรงพยาบาลก็ขอขอบคุณประชาชนที่ร่วมกันบริจาคเลือดตั้งแต่ครั้งก่อนปัจจุบันมีการสำรอง
ว่ากันเถอะ นะครับ อ่ะ โอเค นะครับเอาจากตรงนี้ปุ๊บพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดโปรแกรม inspection ของกรมโดยตัว เนี่ยที่เป็นเหมือนหน้าจอดำๆเนี่ยต้องเปิดไว้นะครับเสร็จแล้ว เข้าไปดูที่โปรแกรม inspection วี
เลือดก็มีระบุบุคคลที่ต้องการบริจาคเลือดค่ะ
หกอ่ะเราปิดแล้วเราเปิดใหม่ก็ได้นะครับ
หากต้อง
จริงๆแล้วตรงนี้ไม่ควรมีนะครับ
ทางโรงพยาบาลต้องการเลือดจะติดต่อกลับไปปัจจุบันมีเลือดเพียงพอสำหรับทุกหมู่เลือดแล้วนะคะ
อ่านะครับ โอเคมาดูกันนะครับอ่ะนะครับเป็นแบบนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับมันเชื่อมเข้ากับเซิร์ฟเวอร์แล้วปุ๊บนะครับมันจะไปเปิด โคมขึ้นมานะครับเปิดโคมขึ้นมา
ร่วมกันบริจาคเลือดมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะตอนนี้เราก็สำรองเลือดไว้ก็มีระบบ
ซึบ เชื่อมต่อระบบเรียบร้อยนะครับเราเข้าไป
ที่คนที่ต้องการบริจาคเลือดนะคะว่าถ้าเราต้องการเลือดเราจะติดต่อไปค่ะ
ทดสอบ นะครับ เราก็ ตั้งค่า
มีเลือดเพียงพอสำหรับทุกหมู่เลือดค่ะ
เสร็จแล้วเลือกจังหวัดเสร็จแล้วเลือก
แจ้งเรื่อง
ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ ก็
ผิด
ขอให้หายจากอาการป่วย
ต้องเป็นเบนซินนะครับ
ไวๆนะครับก็เป็นภารกิจที่
วันเดือนปีแล้วก็
สู้ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองไม่ได้ทะเลาะวิวาทกันก็เป็นการทำหน้าที่ของประชาธิปไตย
น้ำหนัก นะครับจากนั้น นะครับเราก็ไปกดรับปึ้งเข้าไปนะครับแบบนี้
ชายชาติทหารของแผ่นดินของเรานะครับ
โอเค มามาหมดนะแล้วเรา
ขณะเดียวกันเพจกองทัพบกไทยครับได้ประมวลแล้วก็อัปเดตนะครับกัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงหลังจากหยุดยิงยี่สิบแปด
เราจะรู้ได้ไงว่ามาหนึ่ง เขาบอกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเนี่ย จะต้องน้อยกว่ายี่สิบห้า สอง
กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
ประสิทธิภาพต้องมากกว่าห้าสิบแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยสาม
ละเมิดหลายครั้งโยนระเบิดทดสอบนายเจ็บ
ประสิทธิภาพต้องมากกว่า ยี่สิบและไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับเราดูสามค่าของผลทดสอบเบรก
และพื้นที่ใกล้เคียงรวม และยังมีพื้นที่ที่ถูกโดรนของกัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาในส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งสระแก้วอยู่ถึงสองร้อยสี่สิบสองครั้ง
เวลาเราอธิบายให้ประชาชนฟังนะครับเราเข้าไปดู ควรอธิบายนะครับควรอธิบาย อ่ะผมอธิบายให้ฟังก็ได้นะครับอันนี้คือผลที่มาจากเครื่องทดสอบเบรกจริง
จำนวน หกร้อยแปดสิบเก้าลำ
นะครับเราซูมขึ้นมานะครับเราซูมขึ้นมา
นอกจากนี้ยังมีการ พื้นที่กองทัพภาคที่สองบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอีก
ปึ๊บปึ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดครั้งโดรนเข้ามาประมาณสามร้อยหกสิบหกลำ
๊ด อ่าแบบนี้นะครับเราดูตรงนี้นะครับดูแบบนี้ นะครับเราดูที่แรงเบรกแรงเบรกหน่วยเป็นนิวตัน
ข่าว ข่าวยั่วยุอีกนับไม่ถ้วน
นะครับ
ก็ตกลงจีบี
เพลาหน้าคือส่วนที่เป็น
ซีตกลงอาร์ อี ซี คุยกันมาสามครั้ง
ล้อหน้านั่นเองซ้ายกับขวาเห็นไหมฮะ
ไม่เคย
ซ้ายสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสองขวา
ปฏิบัติตามแล้วเคยยอมรับเลย
สามพันแปดร้อยหกสิบห้า
ส่วนทาง อันนี้เป็นเรื่องข่าว
ประสิทธิภาพเนี่ยค่าความแตกต่างน้อยกว่า
ค่ะ
ไทยนี่ยังไม่รวมในเรื่องของเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วก็
ยี่สิบห้านะครับอันนี้สิบห้า อันนี้จะกินขวานะครับเบรกขวาจะจับจะจับมากถ้าเบรกขวาจับมาก
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่เขาปฏิเสธไม่เอาด้วย ย้ำไม่เคยเอาด้วย
นะครับเป็นการเป็นจุดหมุนเพราะนั้น
เราไม่เอา
นะครับรถคันนี้เวลาเบรกจริงๆเนี่ยอาจจะอาจจะเฉียงไปทาง
ยกเว้น จี บี ซีครั้งแรก ในก่อนหน้านี้
ทางขวานิดนึงนะครับนึกนึกสภาพก็คือเบรกขวาหยุดนิ่งนะครับแล้วล้อซ้ายมันไม่ค่อยจับมันก็จะกิน
ก็จะเจรจายังไง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในโลกออนไลน์ทางทหารกัมพูชาได้มีการ
นะครับเฉียงไปทางขวา นะครับอ่ะมาดูที่ล้อหลัง
ไปเซลฟี่ไปถ่ายภาพไปถ่ายคลิป
นะครับสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า กับสามพัน
แล้วเหมือนจะเจตนาการจะบอกว่า
สามพันยี่สิบเก้านะครับประสิทธิค่าความแตกต่างอยู่ที่หกจุดหนึ่ง
เนี่ยเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายนะมันเป็นที่ที่เรา
นะครับในกรณีนี้เบรกหลังเบรกหลังขวาจะจับได้มากมากกว่า
ดูแลดูแลได้แล้วมีกระเช้าหลายคนก็ตีความว่าเอ๊ะ
นะครับ
กระเช้าภูมะเขือก็เยี่ยนเต้แล้วเนี่ย
อ่ะนะครับ
เออ
แต่ก็ตัดกันไปได้
ค่ะ
และจุดที่เขาถ่ายตรงนี้มันคือตรงไหน
วิธีการอธิบายนะครับแบบนี้
ค่ะ
อยู่จุดสูงส่งอย่างไร
คราวนี้นะครับคราวนี้
เพจชุมชนคน สุรินทร์นะฮะได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าทหารเขมรโพสต์
ผิด
ใช่ใกล้เนินสามห้าศูนย์ใกล้ปราสาทตาควายไหม
นะครับ อ๋อ อันนี้เมื่อกี้ผมไปกด กดคำว่าตัว calibrate ผมก็ตกใจหมดเอ๊ะ
ตั้งคำถามนะครับว่า
ทำไมมันเป็น แปดสิบเจ็ดเมื่อกี้เราอ่านได้ไม่ใช่แปดสิบเจ็ด
เขาครองพื้นที่ในจุดสูงสุดได้
อ่ะนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็วิธีการอธิบายให้ประชาชนฟังก็แบบนี้นะค่าความแตกต่างน้อยกว่ายี่สิบห้าประสิทธิภาพเบรกต้องมากกว่า
ซึ่ง มีสามมติได้ การใกล้เนินสามห้าศูนย์ซึ่งป้อมนะฮะ
ห้าสิบ
ใหญ่เพียงพอแล้วก็มีทั้ง
เห็นไหมฮะแล้วไม่เกิน หนึ่งร้อย ถ้าเกิน หนึ่งร้อย แสดงว่าน้ำหนักคุณไม่ได้
ทหารเราที่
นะครับต้อง calibrate น้ำหนักใหม่
อยู่ด้านล่างนะฮะทำให้เราต้องไป
นะครับส่วนแรงเบรกเนี่ยเขาบอกว่า
ดูปราสาทตาควายใน
ประสิทธิภาพรวมทั้งหมดของเบรกเบรกมือเนี่ยจะต้องมากกว่ายี่สิบแล้วไม่เกิน
เป็นจุดสูงของเขาได้เปรียบ นะครับนี่จึงทำให้เรา
หนึ่งร้อย อันนี้ได้ สามสิบเอ็ด
ปฏิบัติการที่เดียวจุดเดียว
นะครับอ่ะนะครับเบรกมือก็อยู่ที่สองสามหนึ่ง
ซึ่งมันยังไม่เพียงพอจริง
ถ้ามีการเปิดปฏิบัติการอีกรอบจุดนี้จะเป็นจุดที่ดุเดือด
สี่กับสองสี่สามแปดก็โอเคใกล้เคียง นะครับเวลาเวลาเราอธิบายให้ประชาชนทราบน้ำหนักคันนี้อยู่ที่
มาจากปราสาท
หนึ่งพันห้าร้อย
เดียวกันค่ะทาง
ยี่สิบสามนะครับในเล่มน่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
ย้ำกัมพูชา
เราไม่สนใจนะครับเพราะว่า
ปฏิเสธไม่เคารพกติกาสากลค่ะหลังทุ่นปลอดภัยชัดทุ่น
มันมีน้ำหนักของคนขับ นะครับแล้วก็น้ำมันแล้วก็ ยางสำรองนะครับ
เป็น ของเป็นของใหม่ไม่ใช่ตกค้างจากสงครามค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือเขาก็บวกลบให้สามร้อยอยู่แล้ว
ไทยแลนด์พูด
นะครับ
from Thailand
นะโดยหลักการนะครับส่วนการทดสอบศูนย์ล้อตรงนี้ก็คือเป็นลบ
ก็เอา นะความมั่นคงนะ ก็ โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา
ลบสองจุดสี่แสดงว่ารถคันนี้เวลาปล่อยมือเนี่ยจะเอียงมาทางซ้าย
พลโทหญิงมาลีโซเซตา
นะครับเกณฑ์ของเขาคือบวกลบห้าบวกลบห้านะครับอ่ะ
แล้วก็ทางด้านของ ที่หนัก
เวลาอธิบายให้ประชาชนฟังก็แบบนี้นะครับ
สี่ชั่วโมงของกัมพูชา บอกว่าเป็นทุ่นเก่า
อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับก็
แสดงความเสียใจด้วยที่เจอทุ่นเก่า
วิธีการทดสอบแล้วก็วิธีการ
เราเนี่ยก็พยายามจะบอกไทยหลายครั้งแล้วว่าทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นของเก่ามาตั้งแต่สมัยสงครามภายในของกัมพูชาเราก็
ตรวจสอบนะครับ โอเคนะครับจบครับ